สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวแคทรียาศรีวิบูลย์ ตำแหน่งผู้ช่วยช่าง แผนกบริการลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเลย จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ดิฉันเคยทำงานในตำแหน่งคนงานรายวันเมื่อปีพ.ศ. 2551 และได้มีโอกาสเข้ารับการบรรจุเป็นลูกจ้างช่าง เมื่อปีพ.ศ. 2557 ทำหน้าที่รับคำร้องหน้าเคาน์เตอร์บริการลูกค้า ให้บริการงานด้านมิเตอร์รายย่อย ได้แก่ งานขอติดตั้งมิเตอร์ใหม่ ขอติดตั้งมิเตอร์ชั่วคราว ขอเลิกใช้ ขอคืนเงินค่าประกัน ขอเพิ่มขนาด ลดขนาดมิเตอร์ ขอย้ายจุดติดตั้งมิเตอร์ ขอโอนเปลี่ยนชื่อ และให้บริการด้านมิเตอร์รายใหญ่ งานสับมิเตอร์ งานไฟทางหลวง ไฟสาธารณะ และงานธุรกิจเสริมต่างๆ อาทิเช่น งานบำรุงรักษาหม้อแปลง งานเช่าฉนวนครอบสายไฟฟ้า งานเช่ารถโมบาย และงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ความรวดเร็วและความถูกต้องในการทำงานได้เป็นอย่างดี เช่น ระบบ SAP ระบบ SCS ระบบ GIS และ PEA Map ทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกในการรับบริการ ทั้งยังสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าได้เป็นอย่างดี ดิฉันยังมีส่วนร่วมในงาน CSR มีส่วนร่วมในงานกิจกรรมต่างๆ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเลย อาทิเช่น งานกฐิน งานส่งมอบโรงอบเมล็ดพันธุ์พืช งานปลูกป่า และออกบูธเพื่อประชาสัมพันธ์งาน PEA Smart Plus รวมไปถึงบูธงานประจำต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันเคยได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทักษะการบริการ Front Office ครั้งที่ 7 และล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทนวัตกรรมหัวข้ออิสระ ประเภท Product Innovation ประจำปี พ.ศ. 2564 ในนามกลุ่ม Viewing Service โดยมีส่วนร่วมช่วยสอบถาม และรวบรวมข้อมูลความต้องการ ความคาดหวัง เพื่อคัดเลือกปัญหาประเด็นในการจัดทำนวัตกรรม เพื่อช่วยในการคิดค้น พัฒนา ทดลอง และปรับปรุงแอปพลิเคชัน ระบบจัดการคำร้องขอใช้บริการ เพื่อนำมาใช้พัฒนางานด้านคำร้องขอใช้บริการไฟฟ้า ให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ ดิฉันขอฝากกรรมการพิจารณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ